สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาพร้อมอากาศอันครึ้ม วันนี้วันที่ 10 เมษายนครับพุทธศักราช 2568 อากาศก็ครึ้มๆครับพายุเข้าแต่เมื่อวานนี้แหละครับฝนตกเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าตกหรือไม่ตกครับ แต่ว่ามันมีเวลาว่าง ก็เลยจะไปดู เขื่อนลำปาว คลิปที่แล้วไปเขื่อนอุบลรัตน์ครับคลิปที่แล้วไปทดสอบเขื่อนอุบลรัตน์ อยากรู้ว่าปลามันเข้ายังไงมีอะไรยังไงครับก็เลยไป ระยะทางประมาณ ไม่มากครับ100 กว่าโลนิดๆได้ปลาสวายน้อย 2-3 ตัว สวายเล็กน่ะได้เยอะครับแต่ว่าขนาดมันตัวเล็กมากเป็นลูกปลาสวายปีนี้ เดี๋ยวค่อยว่างๆค่อยไปอีกครับเดี๋ยววันนี้ไปดูเขื่อนลำปาว วันนี้ความตั้งใจก็จะไปบ้านเหล่าหลวงครับ บ้านเหล่าหลวง อยู่ที่ว่าจะลงคอกควายหรือป่าแตงโม เดี๋ยวค่อยดูกันที่เขื่อนครับผมเดินทางอากาศ ตอนเย็นนี่สงสัยจะโดน ฝน <laughs> เดินทางครับ โอ้ ทางเข้าหมาย ตอนนี้แวะที่คอกควาย เหล่าหลวงครับผมเดี๋ยวเข้าไปดู
เจ้าใจหารบ่
กันแม่นอยู่บ่ดิผู้ต่อสู้นี่แยกคือว่าเศร้าเลยนี่
โอ้ย แนมหาเสียงเลยแล้ว โอ้ติดเลยเนี่ยโอ้เป็นไดนอ ลูกป่าหน่อยปานนั้นทีโอ้ยลูกของพ่อ
อะไรพี่ละเรียนนะพี่หรอก
สลักดีดีเลยแล้ว โอ้ขอจาก100 ตัวก็ได้หรอ เกาะกันสิ เกาะกันสิ บ่ได้กลัว ปลาทู ปลาทู
มาบ่ เก่งละ5 บาท
<laughs> กิน5 บาท บ้าบ่ไปเด้อบ่แม่นเด้อกิน5 บาท
5 บาทแม่นสิ
โอ้ยบ่แม่นดูซุมื้อนี้บ่แม่นแล้ว
บ่10 บาทตัดดิ
หมัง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 
เดี๋ยวนี้เขากลายเป็นตัว
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
โอ้คือเก่าอยู่
ก็ทำนั่นสิครับ ก็ได้ก็ขนาดบ่
เอาบ่
จัก
อ๋อคันนุ่ม
เป็นโนมตลอดวะอีหยังบ่ดอก ปวนเกาะขาง
มันจิ้วจิ้วไอ้หมาไว้
เกาะสองคน เกาะขางมาโอ้ยเกาะตัวเดียว เกาะสอง โดนสองขอจ้า หัวก็หางมาสมพอจะหมุนอยู่ มาเป็นตำรวจ
ตีไป
ได้ใจขนาดเว้ย
เดี๋ยวนู่นนี่ตีว่าใกล้กันนะ
นี่อยู่ใกล้ๆนี่เอาแหมว่าเอา
ว่าดีมาเมียลงซ้ายผูกไว้นี่ข้าง
หวาดมุนมาตัวลุยเลยโอ้ยเกาะตัวนี้ ไปเดิน โอ้แล้วก็ใหญ่อยู่ ไปใช้ตัวนี้ ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ดูช่องใคร
มาเร็ว มาเร็วแท้เลย
เนี่ยครับ ตามลากเขาต่อติ อุ้ย โอ้ยต้องตีไก่ตัวนี่วะ
ตีว่านี่เป็นตะกี้กันตีหาว่าตีเราไกลๆ
ตีใกล้ๆกัน ตีไก่โพดจริงเหรอ
ว่าตีไกลว่าอยากลุ่นป่าใหญ่น้ำเพิ่น
ก็ว่าอย่างสลัด
เกี่ยวลงใกล้ๆดีลงนอน เอาเพียงเอว
เหมือน ตีไก่กันนะคันอยู่ นี่เอาตรงนี้ละ
ยังก็ปวด
เอาไป กินไก่ผมตัวนี้
นี่เดียวกันไปตีใกล้ ว่าได้ไปไกล ว่าอยากรู้ว่าอยากรู้สัตว์ไง
อยู่อะไร <laughs> จ่ายไป
ตัดลงอีกนะ
ได้ใจเลยวะ
โอ้ยว่าได้นั่งแล้วเขาไปหาโต๊ะ แหมก็ได้
นี่อย่างเกาะอย่างน้อย
แม่นแล้วเขาคันคงแม่น
แม่นมัน ติดครับ
กินขาด
ไปไงบ่
<laughs> ธรรมดามันรุดใหญ่เสมอ มันติดครับ
รีบกลับไป กิน ดัง
ไป อันนี้ใจ
ถ้ามีใจก็ออกมา ไม่งั้นมันจะขาด นับหนึ่งเลยเด้อวันนี้จ้า เอาอยู่ปลาขาวนี่แหละ ไม่ได้ยินอย่าง เบาบุญ โอ้
ตีผ่าว่างก็ดีโก้
ย
ก็เห็นสามกว่า
นี่อะไรวะ มันเป็นยัง ก็ถือกันดีด้วยนี่ เนี่ย โอ้ เริ่มเรียนจบปริญญาแล้วสู
ไม่ได้ไปใช้เรา โอเคโอเค
กินกลางคืนไปจักวัดกินกลางเว้น
ที่ลีเนาะ
กินกลางเว้นก็กินตอนแรง ตอนแรงเงินกินแรงอื่นโอ้สุดท้าย
กินได้ไงเนี่ย
กัน
มากจริงๆ ด้วยกันแล้ว
คุณเหรอครับ การแล้วคุณละ วันนี้หรอวะ
นี่เนี่ย
อื่นนี้พอก็ อันนี้ ผมเด้อ
น้องอยู่
บอกผู้ใดเด้อ ไปยามใดว่าบ่ได้ว่าสิเศร้า บ่เกินสองมือวะ พอบอกคือเขา โอ้ยจากเราขี่ไปยามใดจะตาย ติดกับตีไง
เนี่ยยังไงเล่นก็
คิดฮอดบ้านเลยเด้มันอันใดก็เงียบอันใดก็เงียบ กลางคืนก็เลี้ยวกลางเว้นก็เลี้ยวลูกห้วย อย่างมันยุ่งกันอยู่นี่ละเฮา มีของเพื่อเว้ากัน ตอดซื่อๆไปเศร้า โอ้ยนี่เป็นไป เรียนจบปริญญาหรอบ่ เบ็ดดูเว้ย ดึงก็บ่ดึงเว้ยปานปลาน้อยเว้ย
ครับพอเป็นไงครับ หวานไหมครับ
โอ้ย รับอย่างเดียวน้องหลางกำแพง นี่แต่นอนกับนอน นอนสถานเดียว <laughs> แจ้ง
ปลามันกินขึ้นมันสินอนครับ เย็นมันคือปลาใส่แล้ว
นี่หนูมันเนาะ30 40คันบ่ได้ทราบล่าเลย คันดิ นี่แต่คันแต่บ่กินทุกตัวเว้ย อยากหัว วัน โอ้โห ครับ ก็ฝากอยู่เด้อ
ช่วยพอดีครับ
เนี่ย
มุมมือวะ
ได้เลย หมุนจูลืมมา โอ้ เกาะทองเกาะใส่มาได้อันนี้
เจอตัวไหมเต้ โอ้
ปลาทำนิ้วก้อยนี่ นะ
หลายตัวมือเป็น อย่างโม่ตัวเองเขาดึงอยู่เลยตัวมีหยา
เนี่ยเขาตัวได้เลย
ขึ้นก็ได้
นี่ผู้ใดได้บ่เมื่อคืนนี่ครับ
เอ๊ะ แต่จะเมามัน
<laughs> เออน่ะมันองค์ประกอบมันดอกอัน หลายคนม่วนอย่างซั่นล่ะ
เนาะ
อืม
ทิ่มหัวเลย
เออคันเฮามาหลายคนเฮาก็สิม่วนคือกับเจ้า
หัวเลยเต้
เออ <laughs> โอ้ยข้าแต่เบิ่งกันเลย
เป็นไงคือปาก นี่หน่อย
2 ปอนด์ มาอย่างจรวดเลย
ปล่อยแน่ปล่อย
มาแบบจรวดเลย เบรกก่อนเออ
โอ้ว่าแต่กำนี่ดีละ <laughs> เอา มือได้มือบ่ได้ธรรมดา เรื่องธรรมชาติ เรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ นี่
แค่อัดถังแล้วบัด
<laughs> ผมเมื่อทางนี้ครับกันละ
ฮะ
เมื่อทางนี้ครับกันละหน่อยนึง
รออะไรเงี้ยมันถังมันไปเมื่อ เสียดายเงี้ย
อ่อยไว้อ่อยไว้อ่อยไว้ให้เจ้ามาต่อ ปลากระงามอยู่เลยครับนี่ กลางคืนคือบ่กินฮะ ยังบ่กินกลางคืนดิปลานี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ ลอย ก็จะเคลียร์เสร็จ ออกห่างดีๆ ปึ๊บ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 
แล้วก็มา เอาซักสแตนหนึ่งในน้ำอยู่ในสแตนเอาเสียงรถ น้ำลง
โอ้ย พอได้บัตร นี่
ยังเก็บ
<laughs> เน้นปริมาณ <laughs> โอ้ยเน้นขนาดเลยครับ
ประมาณ
เน้นปริมาณ เอาจำนวนไว้ก่อน
โอ้โอ้ยันไปเกาะ ตามืออยู่
เน้นปริมาณเน้นปริมาณโอ้ เนี่ยมีหลายตัวด้วยกันอยู่ดิ อุ้ยนั่นโอ้ยโอ้ย
ไว้แล้ว
อุ้ย
เร็วอย่างนี้มือปึ๊ดเลย
เออมือพุดเลยครับ
ของมัน
โอ้2 เมตรพอดี2 เมตรอีก2 เมตร ร้อนแล้วพอ2 เมตร ถ้าสบายกับเขาปวดปวดปวดแล้ว มาที่นี่โอ้ย จ้ะ พอแล้วนะจ๊ะ พอใจพอใจ ไปทางไหนเนาะเดี๋ยวนะหน่วยแก๊สบ่โอ้โหกินอีกแล้ว วัดปลาสวายรถ ก็สำหรับหมายคอกควายครับ ไม่มีปลา เมื่อคืนนี้ เยอะหลายคนครับแต่ไม่มีปลา เดี๋ยวดูผลงานวันนี้ครับ โอเค ถึง5 กิโลอยู่หรอก เดี๋ยวค่อยพบกันอีพีต่อไปครับผม สบายดี